ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โครงการอู่ข้าวอู่น้ออู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ขอถวายพระพรชัยมงคล สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สามารถมองเห็นอย่างประจักษ์ชัด ในฐานะเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนา ในฐานะเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ช่วยดูแล งานคณะสงฆ์ ในเขตภาค 8อุดรธานี หนองคาย เลย สกลนคร หนองบัวลำพูและจังหวัดบึงกาฬ ช่วยเจ้าคณะภาค ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการ การศึกษาสงเคราะห์และการสาธารณสงเคราะห์ ในส่วนที่ประทับใจมากที่สุด คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงใส่พระทัยและมีพระเมตตา กับการเรียนภาษาบาลี อันเป็นกุญแจในการไข ตู้พระไตรปิฎก ให้เข้าใจ ศัพท์นี้แปลว่าอย่างนี้ศัพท์นี้แปลว่าอย่างนี้ ถ้าแปลผิดความหมายผิดทันที พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาให้การเรียนการสอนพระบาลีนั้น มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น ตั้งกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับการสนับสนุนเป็น รูปธรรม นั่นก็คือว่า พระองค์ทรงสนับสนุนทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเรียนพระบาลี ตั้งแต่การเรียนการสอน ทรงใส่พระทัยยิ่งนัก จนไปถึงกระบวนการทางการสอบ กระบวนการทางการสอบพระองค์ ถวายความสะดวก แก่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบ โดยถวายปากกา ไม้บรรทัด กระดาษคำตอบ และลิขิตเปเปอร์ แก่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบ ยิ่งไปกว่านั้นถวาย เกี่ยวกับเรื่องภัตตาหาร แก่พระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ในต่างจังหวัดมอบหมายผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้แทนพระองค์จัดถวาย พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลี ซึ่งอยู่ไกลจากสถานที่สอบ 50 โล 100 โล กว่าจะมาถึงสถานที่สอบลำบากเกี่ยวเรื่องการขบฉัน โดยพระเมตตาของพระองค์ ถวายภัตตาหารกับภิกษุสามเณรทุกรูป นับเป็นความภาคภูมิใจแก่คณะสงฆ์และนักเรียนผู้เรียนภาษาบาลียิ่งนัก เมื่อสอบเสร็จเรียบร้อยประกาศผลสอบ พระองค์ก็เสด็จ มอบ ปริญญาบัตรพัดยศถวายกับพระภิกษุสามเณร เปรียญธรรม9ประโยค ถวายประกาศนียบัตรพัดยศแก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรม6ประโยค และ3ประโยค นอกจากนี้ถวาย ให้รถยนต์หลวงไปส่งถึงวัดทุกวัดสำหรับเปรียญธรรม9ประโยค นับเป็นพระมหากรุณาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอบุญบารมีเหล่านี้ ถวายเป็นพระราชกุศล ขอให้พระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน อติเลกะวัสสะสตังชีวตุ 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 ทีคายุโกโหตุอโลโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโลโคโหตุ สุขิโตโหตุปรเมนทละมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมทละมหาราชารัชวสัพภวตุสัพพทาขอถวายพระพร